องค์ท้าวเวสสุวรรณสุดคิ้วน่ารัก วัดดุสิดาราม สร้างขึ้นเมื่อประมาณพุทธศักราช 2100 จากหนังสือคำให้การชาวกรุงเก่า ตอนที่กล่าวถึงพระอารามหลวงในกรุงศรีอยุธยา ระบุชื่อวัดแห่งหนึ่งว่า วัดดุสิตาราม วัดนี้มีเจดีย์สูงใหญ่เป็นโบราณสถานสำคัญของวัด มีลักษณะเช่นเดียวกับเจดีย์วัดใหญ่ชัยมงคล แต่มีขนาดเล็กกว่า ฐานเจดีย์วัดดุสิดารามเป็นฐานแปดเหลี่ยม และปรากฏร่องรอยว่ามีการก่อสร้างเพิ่มเติมภายหลังคล้ายคลึงกับส่วนฐานของเจดีย์ทองแดงวัดมเหยง ซึ่งสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนปลาย ราวรัชกาลสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระ พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ต่อมากรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของชาติ ลงในราชกิจจานุเบกษา วันที่ 25 กรกฎาคม 2538 จึงสรุปได้ว่าวัดดุสิดาราม สร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนกลาง และได้มีการบูรณะซ่อมแซมในสมัยอยุธยาตอนปลาย กล่าวกันว่าวัดดุสิดาราม มีความเกี่ยวเนื่องกับบุคคลในประวัติศาสตร์ผู้หนึ่งคือ เจ้าแม่วัดดุสิต ผู้เป็นมารดาของเจ้าพระยาโกษาธิบดีปาน กับเจ้าพระยาโกธิบดีเหล็ก และเป็นพระนมของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช สมเด็จเจ้าฟ้า กรมพระยาภาณุพันธวงศ์วันเดช ทรงกล่าวถึงวัดเจ้าแม่ดุสิต ไว้ในหนังสือราชนิกูล รัชกาลที่ 5 ว่ามีศักดิ์เป็นหม่อมเจ้าชื่อบัว ส่วนพระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์ทรงกล่าวถึงเจ้าแม่ดุสิตไว้ในเรื่องเจ้าชีวิตว่าเป็นหม่อมเจ้า ทรงพระนามว่าอำไพ ซึ่งต่อมาบวชเป็นชี ได้รับสมญาว่าเจ้าแม่วัดดุสิต
MThai Community ที่สายมูห้ามพลาด อัปเดตคอนเทนต์สดใหม่ วอลเปเปอร์เสริมดวง ปรึกษาดวงชะตากับหมอดูคุณภาพ ปฏิทินฤกษ์มงคล สถิติเลขสลาก พร้อมคำทำนายฝัน MThai มูครบจบในแอปเดียว